มาแล้วเด้อพี่น้อง ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา
เปิดใจเคลียร์กันไปเลยอย่าให้ต้องมีอะไรค้างคาใจกันถ้าแกผิดแกก็ต้องยอมรับผิด ความสัมพันธ์ของคนเราเนี่ยมันเปราะบางเกินกว่าที่จะเยียวยาในการวางเฉยนะเว้ย เออ เอายังจะหยิ่งอะไรอีกเคาะสิวะป๊อกป๊อกป๊อกเรียกหนูเพลงออกมาแม่ต้องให้สอนทุกเรื่องเลยนะเดี๋ยวปัด เอ้าไอ้นี่ เฮ้ย เอาแบบนี้ละกัน หนูเพลง เจ้าศาสตร์มันรู้สึกผิดแล้วนะที่ทำให้หนูเสียใจเนี่ย มันอยากจะขอโทษหนูจริงๆนะ แต่ถ้ามันยังทำงี่เง่า เอาแต่ทำให้หนูเสียใจอีกแล้ว ก็ถือว่ามันทำตัวของมันเองกันแล้วกันหนูไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปใส่ใจมันก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ให้โอกาสมันอีกสักครั้งเถอะนะ ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายกันแล้วกัน นะ มุกดารัตน์อ้าว แล้วเจ้าศาสตร์มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันยังยืนจึ๊กจึ๊กจักอยู่หน้าห้องนี้อยู่จริงจริงๆนะ
เดี๋ยว
มุกเขามีเรื่องจะคุยกับเธอ
แต่ แทงไม่มีอะไรจะคุยกับคุณค่ะ
ใช่ปิดเลยปิด
นี่ คิดว่าฉันอยากจะเสวนากับเธอมากหรือไงฮะ แต่เรามีเรื่องต้องคุยกัน บางทีปัญหาระหว่างเรามันอาจจะจบลงด้วยดีก็ได้ เธอไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเหรอเพลงพิณ
หนูเพลง อย่าไปเชื่อเชียวนะ
ตามฉันมา
อย่าไปนะเชื่อฉัน
ไปปลอบใจกันมาแล้วใช่ไหม ในรอโอกาสนี้มานานแล้วนี่ เอาสิ อยู่ด้วยกันทั้งคืนเลย ฉันไม่ห้ามหรอก
ผมก็อยากทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่บังเอิญ คนที่เพลงต้องการตอนนี้ยังไม่ใช่ผม ผมทำให้เพลงเลิกร้องไห้ไม่ได้ คนเดียวที่ทำได้ก็คือคุณ ถ้าการขอโทษเพลง คือการเสียศักดิ์ศรี ผมว่าการที่คุณหยามเกียรติเพลง มันเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมากกว่า
เพลงพิณ เธออย่าคิดมากนะ ศาสตร์เขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ เธอก็รู้นี่ ว่าถ้าศาสตร์เกลียดใคร เขาจะร้ายได้มากแค่ไหน
ประเด็นมันคืออะไรคะ
ศาสตร์เขาเกลียดเธอแล้วนะสิ
ถึงเธอจะผิดหรือถูกก็ไม่สำคัญหรอกนะ เพราะถ้าศาสตร์เกลียดใคร เขาก็จะทำเรื่องร้ายได้ทุกอย่าง ร้ายจนเกินกว่าที่จะนึกถึง ฉันรู้จักเขาดี ฉันก็เลยอดเป็นห่วงเธอไม่ได้
ก็ถ้าเขาร้ายขนาดนั้น แล้วทำไมคุณถึงยังรัก ยังต้องการ
ก็เพราะว่าลึกๆแล้วศาสตร์ไม่เคยลืมฉันไง ศาสตร์ยังรักฉันอยู่ เพราะถ้าศาสตร์รักใครสักคน เขาก็จะไม่ทำให้คนนั้นเขาเสียใจ นี่เธอไม่เคยรู้เลยเหรอ ที่เธอต้องเสียใจอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าจริงๆแล้ว ศาสตร์ ไม่ได้รักเธอเลย แล้วก็ไม่เคยรัก ศาสตร์ต้องการแค่ตัวเธอเล่นๆเหมือนกับต้องการผู้หญิงคนไหนๆแล้วก็ต้องได้ ถ้าเธอไม่อยากทุกข์เสียใจจนเป็นบ้า ก็ออกไปจากชีวิตศาสตร์ซะ ตาสว่างนี่ละเพลงพิน ไปซะสิ ไปสิ
เพลงพิน ฉันขอโทษ เธออย่าร้องไห้นะ ฉันก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าเธอหรอก ที่ต้องทำร้ายจิตใจคนที่ฉัน รักนะ เพลง เธอจะต่อว่า จะด่า จะทำอะไรกับฉันอีกก็ได้อะ แต่ฉันอยากขอให้เธอยกโทษให้ฉัน อีกสักครั้งได้ไหม ได้ไหมเพลง
อย่ามายุ่งกับเพลงอีก
เพลง
เฮ้ย หางมันให้แล้ว เฮ้ยหางมันเข้าไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีเรี่ยวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลงปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำชีวิตให้ปลด